มาอยู่กับช่องผมอีกเช่นเคยนะครับนี่เราจะมาบันเทิงนิดนึงนะครับ เราจะมาแอบส่องฆาตกรกัน นั่นนะครับฆาตกรกันนะครับ นี่นะครับฆาตกรกันมาแล้วฆาตกรกัน ฮัลโหลฆาตกรพี่นิชา ก็มาอยู่บ้าน ฆาตกรเขาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปเรามีอะไรจะบอกมีคนติดตามไปสิบสี่คน ใส่มีคนเลิกติดตามไป
นี่นะครับฆาตกรกันนะครับดีนะที่เขาไม่วิ่งไล่ผม คลิปก็ไม่สนุกนะครับ ฆาตกรกัน